ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ส่องพระกับสามมิตรวันนี้มี พระนางพญามาให้ชมองค์หนึ่ง ได้องค์นี้มาก็ มีความประทับใจในหลายๆอย่าง เลย มีโอกาสได้แขวน มีโอกาสได้บูชาพระองค์นี้ แล้วก็มีประสบการณ์ ก็เลย ตัดสินใจทำคลิปมาให้ชมกัน ส่วนสำหรับจะ ใช่จะ ไม่ใช่ยังไงเนี่ยก็พูดคุยกันได้นะครับ ผมเองไม่ได้ ซีเรียสอะไรตรงนั้น เพราะว่าก็นับถือก็บูชาท่านมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว คือองค์นี้เนี่ยได้มาเพราะว่า มีคน ขุดได้นะครับ คนที่เอามาฝากเอามาให้แบ่งบูชาเนี่ยก็บอกว่าองค์นี้นี่ขุดได้มา คือจะจริงจะเท็จยังไงก็ ว่ากันนะครับ แต่ว่าเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้ แล้วก็แบ่งบูชามาตอนนั้นก็น่าจะแปดปีแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปดูเรื่องของภาพจากกล้องกำลังขยายสูงกันนะครับ ว่าแบบนี้เนี่ยเมื่อเราขยายดูแล้วเนี่ยเราจะเห็นอะไร เพียงแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมชอบอกชอบใจคือ เมื่อแขวนบูชาครับ จะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ผิวพระ ก็คือจะมีความมันจะมีความเงาเกิดขึ้น คือผมไม่ได้ขัดไม่ได้ถูอะไรนะครับ บางคนก็บอกว่าพระเนื้อดินแบบนี้เนี่ยให้ขัดด้วยใบตอง แต่ว่า ก็ เราบูชาเองอะครับ เราอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงเอง เราก็ไม่จำเป็นต้องไปขัดไปถู เพียงแต่ว่าก็มีโอกาสมีจับมีอะไรบ้างเนี่ยก็ผิวพระก็จะมันจะเงาขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เรื่องของ คราบ ขาวๆที่เกิดขึ้นนะครับเนี่ยเห็นมาเห็นด้านหลังนี้จะเห็นชัดว่า ขาวๆไขๆขึ้นมาแบบนี้เนี่ยก็สวยงามดี ส่วนในเรื่องของเนื้อพระเนี่ยครับมองด้วยตาเปล่ามองกายภาพแบบนี้ก็จะเห็นว่าในเนื้อพระเนี่ยครับก็คือจะมีสีขาวๆนะครับ เหมือนกับว่ากระดำกระด่างอยู่ที่ ผิวพระเห็นไหมครับ คือเกิดขึ้นในเนื้อพระ คือพระเนี่ยไม่ได้เป็นสีเนื้อดินเผาอย่างเดียว มีความเข้มความอ่อนอยู่ในเนื้อพระ เห็นไหมครับ แล้วก็ถามว่าด้านข้างมีรอยตัดไหม ก็มีรอยตัดนะครับ ก็เดี๋ยวไปขยายดูผิวพระกันว่าแบบนี้เนี่ยเมื่อขยายดูแล้วเป็นยังไง คือพิมพ์จะถูกพิมพ์จะใช่จะเก๊จะแท้ก็ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ นะครับสำหรับผมเองเนี่ยคือศรัทธามาก่อนเรื่องของมูลค่าอยู่แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งคือพอคล้องแล้วก็มีประสบการณ์จะบอกว่าอุปมาอุปไมยหรือเปล่าคิดไปเองหรือเปล่านั้นก็ว่ากันไปครับ เพียงแต่ว่าพอเราบูชาอาราธนาแล้วเราเห็นบารมีเราก็รู้สึกดี เนี่ยฮะอย่างที่ผมบอกว่าในเนื้อพระเนี่ยเราจะเห็นสี ขาวๆอยู่ในเนื้อพระเห็นไหมครับ คือพระไม่ได้เป็นสีเดียวไม่ได้เป็นเนื้อเดียวไม่ได้เป็นเนื้อดินเผาอย่างเดียวแต่ด้านในเนี่ยเราจะเห็นสีขาวๆเกิดขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงสำหรับ พระนางพญาองค์นี้เนี่ยสิ่งที่อยากชวนให้ดูอยากชวนให้เห็นคือเรื่องของเม็ดแร่ที่ผิวพระเรื่องของสีสันวรรณะที่ต้องบอกว่ามีความเข้มความอ่อนแบบนี้ คือโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยสำหรับการสะสมพระเนื้อดินเนี่ย ถ้าดูนะครับแล้วมีสีสันวรรณะที่มีความเข้มความอ่อนอยู่ในเนื้อแบบนี้เนี่ยคือจะชอบเป็นพิเศษ เพราะว่าสังเกตว่าหลายๆองค์ที่บูชานะครับมีโอกาสอาราธนาขึ้นคอแล้วเนี่ยไม่มีความเปลี่ยนแปลงให้เห็นเนี่ยผมเองก็จะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะครับแต่ถ้าบูชาแล้วนะครับขึ้นคอแขวนบูชาแล้วเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงมีเรื่องของไขขาวเกิดขึ้นมีเรื่องของสีสันวรรณะที่เด่นชัดแบบนี้เนี่ยก็คือจะชอบดูจะชอบส่องเป็นพิเศษ แล้วพอเราสังเกตพระในลักษณะนี้เนี่ยสิ่งที่ตามมาเนี่ยมันจะไปเข้าองค์ประกอบที่อาจารย์หลายๆท่านเนี่ย พูดให้ฟังคือองค์นี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าพอเราดูเข้าไปในเนื้อเราจะเห็นสีขาวๆเห็นไหมครับ สีขาวๆในเนื้อพระคือสีกระดำกระด่างอยู่ที่ ในเนื้อพระอีกทีหนึ่งนะครับอยู่ใต้สีอยู่ใต้ผิวพระแบบนั้นอีกทีหนึ่ง คือองค์นี้เนี่ยต้องต้องบอกว่าสีจะค่อนข้างเข้ม นะครับแล้วก็เม็ดแร่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเป็นเนื้อที่หยาบ แต่ว่า พอเราขยายดูครับ เม็ดแร่เม็ดกรวดที่เราเห็นเนี่ยเขาจะไม่มีความ คมเดี๋ยวดูที่ด้านหลัง คือเขาจะไม่มีความคมให้เห็น นะครับยอดแหลมก็จะไม่มีคือพอเราสัมผัสเนี่ยเราจะจะลื่นๆจะนวลๆเห็นไหมครับแล้วร่องรอยเหนอะหนะที่ผิวพระแบบนี้เนี่ย จะไปเหมือนกับก้อนหินก้อนลูกรังเวลาที่เราเอามาส่องเอามาดูครับคือบางคนก็บอกว่า พระนางพญาเนี่ยดูง่ายนะครับพระเนื้อดินเผาดูง่าย บางคนก็บอกว่าดูยาก นะครับก็ว่ากันนะครับเพราะว่า คือศรัทธามาก่อนนะครับ เนี่ยเห็นก้อนกรวดก้อนนี้ไหมครับโอ้โหสวยงามคือยังไปเหี่ยวอยู่ที่ก้อนกรวดตรงนั้นอีกทีนึง นะครับ แล้วก็คราบไขขาวๆที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ย โอ้โห สวยงามดีครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ จะไม่มีความคมไม่เห็น คือผมมองว่าถ้าศรัทธามาก่อนมูลค่าเนี่ย มีโอกาส อาราธนาขึ้นคอเลยครับ ได้พระมาถ้าท่านรู้สึกดีเนี่ย ท่านอาราธนาขึ้นคอเลย แล้วก็ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ใช้เทคนิคบ้านๆอย่างที่ผมใช้เนี่ย ดูการเปลี่ยนแปลงว่า เห็นอะไรไหมนะครับ เมื่อเราบูชาไปสักระยะหนึ่งนะครับ ไม่ต้องไปขัดด้วยใบตองแห้งอะไรแบบนั้นหรอกครับ คล้องดูก่อนเลยว่ามีความเปลี่ยนแปลงไหม อย่างผมเองเนี่ยก็พออาราธนาบูชาแล้วก็มีความมันเกิดขึ้นที่ผิวพระนะครับ และอีกจุดหนึ่งที่จะชวนให้ดูคือลักษณะการหดการยุบเข้าไปแบบนี้ครับ สังเกตไหมฮะที่ขอบตรงนี้เนี่ย คือเขาจะยุบเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ร่องรอยของการยุบเขาจะมีขอบการยุบของเขาเห็นไหมครับ แบบนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมจะค่อนข้างชอบเลย ไม่รู้ว่าท่านอื่นชอบแบบผมหรือเปล่านะครับ ก็พูดคุยกันได้นะครับ ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ มีจุดไหนที่ท่านชอบเนี่ยฮะ ผมชอบเม็ดกรวดแบบนี้ เราสังเกตไหมครับว่าที่ขอบของเม็ดกรวดเนี่ย ก็คือจะมีการยุบตัวลงไปนะครับ แล้วก็จะไม่มีความคมให้เห็นยอดจะมีแต่ความมนๆ คือองค์นี้ก็เป็นองค์ที่สวยงามอีกองค์หนึ่ง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าไปหยิบก้อนหินก้อนลูกรังมาส่องมาเทียบอะครับ ทำไมเขาถึงเหมือนกัน นี่ฮะ ก็เหมือนกันเลยแบบนี้ครับ ก็สวยงามดี คือวันนี้ก็เอาพระที่ตัวเองบูชามาให้ดูครับว่าแบบนี้เนี่ยเทคนิคบ้านๆที่ผมใช้ คือพอคล้องแล้วมีความเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะหยิบจะดูบ่อยนะฮะ หยิบบ่อยก็ความมันก็มีมันตั้งแต่ตอนที่แขวนที่บูชาแล้วครับ แล้วยิ่งจับยิ่งถอดเข้าถอดออกนี่ยิ่งแล้วเลยครับผม นี่ครับสวยงามดีนะครับ เทคนิคบ้านๆก็ลองไปใช้ดูได้นะครับ ก็แนะนำหลายท่านเหมือนกันว่าได้พระมาอย่าเพิ่งมองเรื่องของมูลค่าครับ ถ้ารู้สึกดีครับ ใส่ตลับแขวนคล้องคอก่อนเลยครับ ดูความเปลี่ยนแปลงนี่ครับคือวันนี้กล้องกำลังขยายสูงมันเห็นชัดนะครับ มันไม่ต้องมานั่งหยีตาดูกันแล้วครับ ดูได้ง่ายนะครับ โอ้โห มวลสารจัดจ้านแบบนี้ครับ เห็นก้อนกรวดไหมครับ คือบางคนก็บอกว่าแบบนี้แดงด้วยแร่ดอกมะขามนะครับ แร่ดอกมะขามแซมขึ้นมาให้เห็น แต่ผมเองก็มองว่าที่แดงๆสีจัดๆนะครับ ก็น่าจะเป็นแร่ดอกมะขามที่เขาพูดถึงกัน ก็สวยงามดี นะครับ วันนี้ก็นำมาให้ชมกันแบบนี้นะครับ คือพระที่ผมเองก็ได้มีโอกาสแขวนบูชานะครับ สีสันวันนะจะมีความเข้มความอ่อนแบบนี้ ก็วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีพระนางพญาคุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัย เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ